เป็นของพี่
ล่าสุดมันมีข่าวมาว่าทางกสทชจะยื่นเรื่องมาเพื่อจะแบบระงับการฉายฮอร์โมนซีซั่น2เราได้รู้เรื่องราวยัง
จริงๆมีทราบแล้วครับผมจริงๆมีวันหนึ่ง มีคนโพสต์แบบว่าในกลุ่มพวกเรามาถามเหมือนกันครับเพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนเป็นอะไรสักอย่างในโซเชียลเน็ตเวิร์กมากกว่าแล้วก็สิ่งที่เราพบก็คือเท่าที่เรารู้ตอนนี้ฮะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแต่ว่าเกิดขึ้นตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วครับผมส่วนเรื่องประเด็นที่พี่ๆมีบอกว่ามีทางซีซั่น2มาด้วยเนี่ยตอนนี้คือ
อ่า
จากทางผู้ใหญ่เท่าที่เราคุยกันนะฮะคือยังไม่มีการรับทราบถึงทางช่องแต่ว่ารายละเอียดอย่างอื่นเนี่ยอาจจะต้องคุยกับพี่ยงมากกว่าครับ
อืม
เหมือนกับว่าทางกสทชจะจับตามองเรื่องนี้เพิ่มมากขึ้นกว่าปกติอะครับ
จริงๆผมว่าทั้งพี่ปิงกับพี่ยงก็คุยกับนักแสดงทุกคนรู้เรื่องแล้วครับว่าจริงๆแล้ว เรายอมรับว่าประเด็นซีซั่นนี้เรามันค่อนข้างอาจจะแรงกว่าซีซั่นแรกแต่ว่าสิ่งที่มัน ยังคงเสถียรอยู่ก็คือ สิ่งที่เราเล่าเรามีเหตุผลที่จะเล่ามากกว่า
อย่างของมาร์ทโดนโดยตรงเลยเขาบอกว่าเอาฉากของเราไปพิจารณาด้วย
ครับ
ฉากที่เกือบจะมีอะไรกันบนเตียง
อืม
รู้สึกไงบ้าง
ถ้าใครได้ดูมันเป็นยังไม่ทันเริ่มเลยนะครับผมว่ามันก็แบบมีการห้ามเกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แคปชั่นไว้ชัดเจนว่ามีคำเตือนแล้วก็ก่อนเริ่มซีรีส์ก็จะมีคำเตือนบอกว่าให้คำแนะนำอยู่เท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เชื่อว่าถ้าน้องๆดูที่บ้านอะไรเงี้ยก็ดูกับผู้ปกครองมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมเพราะว่าจุดประสงค์เราดีอะครับ
อืม อืม อืม
ที่เราทำซีรีส์เรื่องนี้เพื่อเชื่อมระหว่างช่องว่างระหว่างผู้ใหญ่กับวัยรุ่นอะไรเงี้ยเราก็อยากจะให้เห็นประโยชน์ตรงจุดนั้นมากกว่าครับ
อืมสำหรับเก้าล่ะคะซีซั่นก่อนของเราค่อนข้างแรงที่สุดคนก็จับตามองว่าซีซั่นนี้เรายังจะแรงเหมือนเดิมไหมเราก็เรากลัวจะโดนแบนไหม
ก็อันนี้ เป็นเรื่องที่ตอบยากค่ะ แล้วก็ ส่วนตัวหนูอะค่ะ คือคิดว่าซีซั่นนี้มันก็จากซีซั่นที่แล้วอะค่ะ ก็จะเห็นว่าสไปเขาเติบโตด้วยเหตุผลบางอย่างของเขา แล้วเขาก็ผ่านจุดนั้นมาได้ด้วยความผิดพลาดของเขา ซึ่งซีซั่นนี้เราก็อยากจะให้คนเห็นความพัฒนาของเด็กคนนึงว่าเขามีการพัฒนาไปทางไหนมากกว่าค่ะ
อืมอ่ะถามถึงในแง่ที่ร้ายที่สุดถ้าโดนระงับจริงๆเรารู้สึกยังไงบ้างครับ น้อยไหม
รู้สึกยังไงอะครับ
เออ
เสียใจ
เป็นคำถามที่ถ้าผมตอบตรงๆคือผมก็จะตึงพอสมควรคือ ตึงตั้งแต่โดนถามแล้วเพราะว่าจริงๆแล้ว ก็ไม่ได้คาดการไว้ถึงขนาดนั้นครับแต่ว่าจริงๆแล้วผมว่า มันตอบไม่ได้จริงๆว่าเรารู้สึกยังไงแต่คือสิ่งที่เราทำเราบอกมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้ว ซีซั่นแรกทุกๆคนที่ดูเราทำให้สังคมเห็นแล้วอะว่าสิ่งที่เราเล่ามันมีเหตุผลแล้วก็ อยากจะให้ทุกๆคนได้เปิดใจอย่างจริงจังคือ สิ่งที่เราเล่ามันไม่เคยมีสิ่งที่มัน เกินไปจากความเป็นจริงครับ
อืม
แล้วมันมีเหตุผลในตัวมันแล้วก็ มันมีทั้งข้อดีข้อเสียในตัวเองเหมือนของที่มันอยู่ในสังคมปัจจุบันนี้ที่ไม่มีอะไรดีไปซะหมดหรือไม่มีอะไรที่ไม่ดีไปซะหมด เราว่าเราอยากพูดเป็นกลางอยู่ตรงนี้มากกว่าคงไม่ค่อนไปทางไหน
อืม
เราคิดไหมคะอีกมุมนึงอาจจะมีอะไรมาสกัดเราหรือเปล่าเพราะว่ากำลังฮอตกำลังดังอะไรอย่างงี้
สกัดไหมอ่ะผมว่าผมแยก part กับเรื่องชื่อเสียงกับเรื่องการทำงานครับการทำงานที่ผ่านมาเราถ่ายทำจบแล้วเราถือว่าเราเต็มที่กับมันแล้วก็ ไม่ได้เสียใจทีหลังกับมันแล้วครับก็คือเราเพียงอยากรอผลตอบรับจากแฟนๆแล้วก็
อืม
พี่ๆที่จะรับชมกันมากกว่า
อืมถ้าจะต้องมีการตัดฉากบางฉากที่มันหวือหวาออกจริงๆเรารู้สึกเสียดายไหม
ผมว่าด้วยที่เราอ่านบทมาอย่างเงี้ยคือจริงๆตัวผมยังไม่ได้เห็นภาพทางซีซั่นแหละครับแต่ก็อ่านบทมาแล้วรู้สึกว่าทุกซีนดีมากแล้วก็มันสำคัญมากแล้วมันแฝงข้อคิดดีๆไว้หมดเลยอะไรเงี้ยก็ผมว่าทีมเขียนบทคิดมาอย่างปราณีตมากๆแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เราอ่านบทเราก็รู้สึกว่า มันดีอ่ะก็ผมว่าทุกๆซีนมันก็จำเป็นในเรื่องหลักของตัวละครแล้วมันก็มีเหตุผลที่สมเหตุสมผลของมันอยู่แล้วครับ
อืม อืมอ่ะให้เก้าบอกแล้วกันถึงแฟนคลับที่แบบรอฟังอยู่ว่าตอนนี้สรุปจะโดนไหมไม่โดนไหมไม่ให้แบบบอกถึง ว่าแบบ
เป็นยังไงบ้าง
เป็นกระแสข่าวลือในช่วงนี้แต่ว่ายังดูได้แน่นอนอย่างนี้เนาะ
อืม
จริงๆพวกเราก็รอลุ้นเนาะว่าผลจะออกมาเป็นยังไงแต่ว่า จริงๆก็ยังไม่รู้ข้อเท็จจริงตรงนั้นนะคะก็เท่าที่รู้บางส่วนก็มันก็เป็นข้อมูลที่ได้ต่อได้บอกไปอะค่ะแล้วก็อยากให้พวกเราเป็นกำลังใจเนาะให้กันเสมอค่ะแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะที่ติดตามพวกเรามาตลอดค่ะขอบคุณ
ครับก็ยังไงเสาร์นี้เวลาเดิมนะครับ เจอกันครับ
อ่า
ขออีกประเด็นหนึ่งฝากไว้ในใจเธอ มีคนชมเรามากว่าแสดงเก่งขึ้นเยอะ
โอ้ย
พัฒนาการขึ้นเยอะ
ผมว่าก็ หมายถึงผมนะฮะ
ใช่มาร์ค
คือต้องยกความดีให้พี่จิมแล้วก็คือผมว่าทุกๆคนมันช่วยกันมาหมดนะครับเราพยายามมาด้วยกันแล้วก็เมื่อวานก็เป็นรอบที่เราตื่นเต้นมากอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า เราตั้งใจมาจนคือสุดท้ายจริงๆก็รอแค่วันที่7อะไรเงี้ยเป็นวันภาพยนตร์เข้าโรงจริงๆ
อย่างฉากหลายๆฉากเขาบอกมาเต็มที่มาทั้งจูบทั้ง
หลายคนบอกว่าเรื่อง
อ๋อ คือผมเรื่องนี้ผมมั่นใจว่าทุกฉากนักแสดงทุกคนเต็มที่กับทุกๆฉากที่เล่นไปหมด 100% ครับก็ ไม่รู้สึกเสียใจที่ มีวันไหนไม่เต็มที่เพราะว่าเราเต็มที่กันตลอดเวลาจริงๆ
หลายคนบอกว่าหนังเรื่องนี้สร้างไว้ให้มาร์คโดยเฉพาะเลย
สำหรับ
โอ้ยไม่หรอกครับทุกทุกทุกตัวละครทุกๆคนสำคัญครับทีมงานสำคัญ แล้วก็ตัวละครทั้ง4ตัวที่เล่นหลักๆสำคัญหมด
ต่อเป็นไงเขาบอกว่าบทเราน้อยไป
ครับ
บทบาทนี้ไม่เด่นเลยอะไรเลย
จริงๆผมว่าบทน้อยบทเยอะมันไม่ใช่เรื่องที่สำคัญนะฮะคือผมว่าการที่เราได้รับมอบหมายหน้าที่อะไรมาแล้วมันคือสิ่งที่ มันเป็นเกียรติกับเราแล้วมากกว่าแล้วก็ การที่เราบทน้อยแต่ถ้าเราทำเต็มที่อย่างน้อยมันคือสิ่งที่เรารู้สึกว่า เราไม่เสียใจทีหลังเมื่อผลงานออกมาแล้วก็ ผลตอบรับของผมที่ผมได้รับตอนนี้คือ ผมไม่เสียใจเลย
อืม เขาบอกว่าเป็นละครเป็นหนังเรื่องแรกแต่ว่าแบบของเรากับเก้าคือเต็มที่มากๆ
ครับก็อย่างที่พี่มาร์ชพูดแหละฮะจริงๆแล้ว ไม่มีใครเต็มที่มากกว่าใครแต่ทุกคนต่างก็เห็นว่ามันเป็นสิ่งสำคัญทุกคนก็อยากจะเต็มที่เหมือนกัน
ส่วนของเก้าล่ะครับเหมือนว่าเราจะเป็นตัวชูเรื่องจริงๆแล้วพอในเรื่องราวจริงๆแล้วเรามีน้อยมากบทบาท
ก็จริงๆอยากจะตอบท้ายต่อนะคะว่า หนูเคยคุยกับพี่จิมค่ะว่ากับการที่เราได้รับบทมากหรือน้อยเนี่ยมันไม่สำคัญเลย แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราเล่นและเต็มที่กับฉากนั้นๆมากหรือเปล่าออกมาแล้วคนดูจำได้ไหมนั่นคือความสำเร็จของพวกเราค่ะ